สอนวิธีทำกระบองเพชรในกระถางจากลวดกำมะหยี่นะคะ ไปดูวิธีการทำกันเลย อุปกรณ์ในวันนี้ก็จะเป็นลวดกำมะหยี่สีเขียวนะคะ ขั้นตอนแรกเราเอาลวดกำมะหยี่มาม้วนกับตะเกียบนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะม้วนนะคะ กระถางหนึ่งใช้ประมาณ แปดถึงสิบ เส้นนะคะ ความยาวเนี่ยก็ให้สั้นยาวนะคะ ต่างๆกันหน่อยนะคะ แบบนี้เลยนะคะหลังจากนั้นนะคะ เราเอาลวดกำมะหยี่สีนะคะ มาม้วนนะคะ แบบนี้ให้มีตรงปลายนิดนึงนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็เอามาสอดแบบนี้ค่ะ ให้เป็นดอกของกระบองเพชรของเรานะคะ เราก็จะทำให้หลากหลายสีหน่อยนะคะนี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยก็จะออกมาแบบนี้นะคะ ความยาวก็ลดหลั่นกันไปค่ะ ประกอบกันดีกว่านะคะ เราก็ติดกาวนะคะ ลวดกำมะหยี่ แล้วก็มาประกอบที่กระถางของเรานะคะ สลับกันไปมาสั้นยาวให้ไม่เท่ากันนะคะ ลดหลั่นกันไปเพื่อความสวยงามค่ะแค่นี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กระบองเพชรในกระถางของเรานะคะ ทำง่ายมากๆเลย เป็นไอเดียสามารถที่จะเอาไปทำตามกันได้ค่ะ